สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ความลับกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ ให้พกสิ่งนี้ไว้ ยิ่งพกยิ่งดี ยิ่งมียิ่งรวย ท่านผู้ฟังคะ ความเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ นอกจากจะเป็นเรื่องสีของกระเป๋าสตางค์ที่เข้ามาช่วยเสริมในด้านต่างๆแล้ว ยังมีความเชื่อด้วยว่าหากพกของเหล่านี้ไว้ในกระเป๋าสตางค์ก็จะช่วยเรียกทรัพย์ เสริมโชคลาภวาสนา พาเงินเข้ากระเป๋าสตางค์แบบรัวๆได้อีกด้วยค่ะ มารับฟังว่ามีอะไรบ้างที่เราควรหามาพกติดกระเป๋าสตางค์ไว้ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ สิ่งของมงคลควรหามาติดกระเป๋าสตางค์ไว้ เรียกทรัพย์ เรียกเงิน 1. แผ่นทองวัดแชกงมิวค่ะ วัดแชกงมิวเป็นวัดเก่าแก่ที่ฮ่องกง ที่เชื่อกันว่าหากพกไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือใส่ในเคสโทรศัพท์ ก็จะช่วยเรียกทรัพย์ ให้เงินเข้ากระเป๋า เก็บเงินอยู่ ทั้งยังช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภวาสนา สุขภาพ การเงินการเดินทางให้ปลอดภัยค่ะ 2. ข้าวสาร 21 เม็ด ให้นำข้าวสารจำนวน 21 เม็ด และแบงค์20 หรือแบงค์100 ที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 8 ใส่ไว้ด้วยกัน ใส่ในถุงพลาสติก ถุงซิปล็อก หรือกระเป๋าใบเล็กๆ แล้วพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ ซึ่งข้าวนั้นเป็นสิ่งที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ และมีความเชื่อกันว่าจะช่วยดึงดูดทรัพย์ให้เข้ากระเป๋าสตางค์ และช่วยในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ให้มีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นค่ะ 3. ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 8 ค่ะ ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 8 เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เชื่อกันว่า หากพกไว้ในกระเป๋าสตางค์จะช่วยเรียกทรัพย์ ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 8 เป็นทริคที่ได้มาจากชินแสเป็นหนึ่งวงภูดร ที่ได้แนะนำว่าให้พับแบงค์20 แบงค์50 และแบงค์100 ที่ลงท้ายด้วยหมายเลข 8 พกไว้ในกระเป๋าสตางค์ด้วยค่ะ 4. เหรียญกระสาบ หรือเหรียญมงคล วัตถุมงคลที่ควรมีติดกระเป๋าสตางค์อีกอย่างหนึ่ง ก็คือเหรียญกระสาบหายาก หรือเหรียญกระสาบปีเกิดค่ะ หรือว่าจะเป็นเหรียญพิเศษที่มีคุณค่าทางจิตใจ โดยเชื่อกันว่าจะช่วยเรียกทรัพย์เงินทองและนำโชคได้ นอกจากนี้พวกเหรียญโปรยทานที่เก็บได้จากงานบวช ก็ถือเป็นของมงคลที่ควรนำมาติดใส่กระเป๋าสตางค์ไว้ ช่วยให้ทำมาค้าขายรุ่งเรือง มีโชคลาภเงินทองค่ะ 5. ผ้ายันกันภัย ผ้ายันเป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลที่ไม่มีไม่ได้ค่ะ โดยสามารถขอได้จากทางวัดทั่วไป ซึ่งผ้ายันจะมีการเขียนด้วยอักขระภาษาบาลี ที่มีความหมายมงคลที่ช่วยป้องกันภัย และช่วยเสริมในด้านต่างๆ แนะนำให้เก็บไว้ในช่องใดช่องหนึ่งของกระเป๋าสตางค์ และอาจนำออกมาไหว้บูชาเป็นบางครั้งบางคราวค่ะ และ 6 สิ่งที่ไม่ควรมีในกระเป๋าสตางค์ นอกจาก 5 อย่างที่กล่าวมาที่ควรพกติดกระเป๋าสตางค์เพื่อเรียกทรัพย์ ก็มีสิ่งต้องห้ามที่ไม่ควรมีเก็บไว้ติดกระเป๋าสตางค์เด็ดขาดค่ะ เช่น พวกใบเสร็จเงิน บัตรสะสมแต้มที่หมดอายุ ตั๋วรถเมล์ เปลือกลูกอม เศษขยะอื่นๆ นอกจากจะเป็นสิ่งที่ไม่เป็นมงคลแล้ว ยังทำให้กระเป๋าสตางค์รก หยิบจับอะไรไม่สะดวก จึงควรหมั่นเคลียร์กระเป๋าสตางค์ว่ามีพวกกระดาษ ใบเสร็จเก่าๆ ที่ไม่จำเป็นอยู่หรือไม่ ถ้ามีก็ควรรีบเอาออกโดยด่วนค่ะ 8 ความเชื่อ วิธีเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ ท่านผู้ฟังคะ อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องของโชคลาภดวงชะตาเป็นเรื่องที่งมงาย เพราะมีหลายคนเลือกวิธีการเก็บเงิน โดยอิงตามความเชื่อ ก็สามารถเก็บเงินได้มากขึ้นค่ะ และบางวิธีก็ยังถือว่าเป็นการจัดระเบียบการเก็บเงินในตัวเอง และวันนี้เราขอแนะนำ8ความเชื่อในเรื่องการเก็บเงินมาให้ทุกท่านได้รับฟัง โดยเฉพาะการเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์ เนื่องจากกระเป๋าสตางค์ถือเป็นปราการด่านแรกที่จะต้องเจอกับเงินของเราก่อน ถ้าเราเก็บเงินให้ดี จะซื้อบ้านซื้อรถ หรือซื้ออะไรก็ง่ายขึ้นค่ะ 1. กระเป๋าสตางค์ใบเก่า แสนหลุดลุ่ย ทำให้เงินรั่วไหล ท่านผู้ฟังคะ เมื่อใช้กระเป๋าสตางค์ใบเก่งมาสักระยะหนึ่ง ก็ควรพิจารณาว่ามีร่องรอยการชำรุดมากน้อยแค่ไหน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว เชื่อว่ากระเป๋าสตางค์ไม่ควรฉีกขาด หรือมีด้ายหลุดลุ่ยออกมาค่ะ เพราะจะมีผลให้เงินทองรั่วไหลได้ง่าย เก็บเงินไม่อยู่ เหมือนเงินทะลุออกมา เหมือนกับกระเป๋าสตางค์ของเราค่ะ ทั้งนี้ในหลักการความเป็นจริงแล้ว การใช้กระเป๋าสตางค์ที่มีสภาพยับเยิน ก็ยังทำให้บุคลิกดูไม่ดี รวมถึงเงินที่เรามีอยู่ ก็ยังมีโอกาสหล่นหายตามรอยรั่วของกระเป๋าสตางค์อีกด้วยค่ะ 2. กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ คือกระเป๋าที่ใช้เก็บเงินอย่างเดียว มีความเชื่อที่บอกว่า เงินไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่อ้วนตุง จึงทำให้ไม่ค่อยมีรายรับ และเก็บเงินไม่อยู่ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้เชื่อว่าแต่ละคนคงมีบัตรต่างๆ เช่นบัตร ATM บัตรเครดิต บัตรสะสมแต้มตามร้านอาหาร หรือแม้กระทั่งใบเสร็จที่ยัดไว้ตามมุมต่างๆ นอกจากจะไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว ยังบ่งบอกถึงวินัยที่ไม่ดีของผู้ใช้ และทำให้กระเป๋าสตางค์สวยๆของคุณเสียรูปทรง วิธีแก้ไขก็คือควรทิ้งใบเสร็จหรืออะไรที่ไม่จำเป็นออกไปค่ะ แยกออกเป็น2ใบ กระเป๋าสตางค์มีซิปไว้ใส่เหรียญหน่อย และกระเป๋าเก็บบัตร หรืออย่างน้อยแยกเป็นสัดส่วนก็ยังดีค่ะ และมีอีกหนึ่งความเชื่อที่บอกว่า กระเป๋าสตางค์ที่ดีควรมีซิป เพราะจะยิ่งช่วยเสริมให้เก็บเงินอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ 3. หัวใจหลักอยู่ที่การจัดระเบียบการเก็บเงินในกระเป๋าเรียกทรัพย์ จะเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์อย่างไรก็ได้ค่ะ แต่ต้องให้เป็นระเบียบ แยกเหรียญแยกแบงค์และบัตรต่างๆ ให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ควรปล่อยให้แบงค์ยับหรือมีรอยพับ ด้วยเหตุนี้ก็จึงมีความเชื่อว่า กระเป๋าสตางค์ใบยาวดีกว่ากระเป๋าสตางค์ใบสั้น เพราะสามารถวางแบงค์ลงไปได้โดยที่ไม่ต้องพับ และเรียกทรัพย์ได้ดีกว่าค่ะ บางคนก็เชื่อว่าควรเรียงแบงค์ให้หันไปทางเดียวกันอีกด้วย 4. อย่าปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ว่างเปล่า การมีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าสตางค์ถือเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ควรเก็บเงินไว้จำนวนที่พอเหมาะ นอกจากจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้ว ยังเผื่อในกรณีที่จำเป็นต้องใช้เงินสด การมีบัตรอย่างเดียวไม่สามารถไปได้ทุกที่ค่ะ 5. หลีกเลี่ยงกระเป๋าสตางค์มือสอง กระเป๋าสตางค์มือสองนั้นจะมีพลังงานของคนเก่าหลงเหลืออยู่ พลังงานนั้นจะเป็นพลังงานด้านดีหรือร้าย ซึ่งอาจส่งผลต่อการเก็บเงินของคุณค่ะ 6. เลือกสีกระเป๋าสตางค์ให้ถูกโฉลกเหมือนเลือกเสื้อผ้าค่ะ ในเรื่องของสีที่ถูกโฉลกนั้น อันที่จริงแล้วมีหลายสำนักออกมาแนะนำ แต่เราจะขอแนะนำดังนี้ค่ะ วันจันทร์ควรใช้สีขาว สีครีม น้ำตาล หรือดำไปเลย วันอังคารควรใช้สีชมพู สีเหลืองและสีน้ำตาล วันพุธควรใช้สีเขียวและสีม่วง วันพุธกลางคืนควรใช้สีขาวและสีม่วง วันพฤหัสบดีควรใช้สีส้ม วันศุกร์ควรใช้สีฟ้าและชมพู วันเสาร์ควรใช้สีดำน้ำตาลและเทา วันอาทิตย์ควรใช้สีแดงและสีเขียวค่ะ ให้พกเครื่องรางประจำตัวไว้ในกระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ค่ะ เช่น เงินขวัญถุง หรือว่าเครื่องรางจีนเสริมโชคลาภ เหมือนที่เราแนะนำไปข้างต้น 8. ข้อนี้สำคัญมากค่ะ ให้ปฏิบัติดีต่อกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าสตางค์ก็จะตอบแทนคุณค่ะ เมื่อถึงบ้านให้นำกระเป๋าสตางค์ออกมาวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม ในที่ที่เหมาะกับการเก็บของมีค่า หลีกเลี่ยงการวางบนพื้น บนโต๊ะอาหาร หรือในห้องน้ำค่ะ หรือที่ไหนก็ได้ที่คิดว่าสะดวก ควรเก็บรักษาให้เหมือนกับสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่า ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การทนุถนอมและมอบความรักให้กับกระเป๋าสตางค์จะช่วยให้กระเป๋าสตางค์นั้นดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น มีใช้ไม่ขาดมือ อีกทั้งการเก็บกระเป๋าสตางค์เราให้เป็นที่เป็นทาง ยังทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการหาบ่อยๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะ ชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
NokBan Channel ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง และร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ